มาครับได้เวลาของชาวล็อกครับพี่น้อง ค่ำวันนี้ค่ำวันที่สิบห้าครับผมค่ำวันที่สิบห้า จวดแน่นอนครับจวดแน่นอน เมื่อกี้ก็เอาน้องเพนกวินลงเรียบร้อยแล้วปล่อยเชือกไว้ หย่อนยากครับผมว่าวตัวนี้ถ้าลมมันแรงมันหย่อนยาก นี่ครับผม ถูกาวยางครับวันนี้ใช้ไนล่อนขาวครับตาเรือใบครับเบอร์สิบห้าครับผมเบอร์สิบห้า คลายเกลียวครับผมไปกลับ ข้างละหกเส้นครับพี่น้อง ข้างนั้นก็เหมือนกัน อ่ะลองดูครับผม คืนนี้สนูจะรอดหรือเปล่าสำหรับสนูใบนี้ มาพี่น้องพร้อมแล้วครับผมพร้อมแล้ว วันนี้เอาเขาปรับเขาก้มขึ้นอีกนิดนึงครับผมปรับเขาก้มขึ้นอีกนิดนึง เพราะว่าลมมันโหดลมแรงครับ เดี๋ยวว่ามันดึงหนัก ปรับขึ้นไปนิดเดียวเองครับจากที่ ปรับครั้งที่แล้วครับผมสำหรับ รักชาติ โอ้ลมล่างเนี่ยเริ่มเติมมาเรื่อยๆครับยิ่งค่ำลมยิ่งหนักครับผม เคฟขออนุญาตไปวิ่งครับพี่น้องช่วยแน่นอน
พวกมันบอกว่าอีหลีมัน เอาบอกว่ามาแรงก็พูด
แดนไว้ต้องว่านคุณ
แต่มันตกเราเด็ดเดี๋ยวนี้
สองไปน้ำมากก็จัดหัว
เราตอนตอนนั้นเชียงเชียงมันตกเลยดิ
เออตกลงมาแลนไหม
ตอนตอนไหน
มาแลนว่าจะไหน
มันแลมันแลนก็พูดเลย
มาแลนครับผู้ใด ตัวดิ้นเลยครับไอ้รักชาตินี่ตัวดิ้นเลย ลมเสมอถึงจะนิ่งครับว่าวปีกแข็ง ลมยังไม่หนักเนี่ยมันก็จะสายอย่างนี้แหละครับว่าวปีกแข็ง มาแล้วครับรักชาติ หย่อนง่ายครับผมเพราะว่าผมหย่อนเชือกไว้ละหย่อนง่าย เชือกก็คือปล่อยเอาไว้แล้วครับแค่เราค่อยไปปล่อย เราค่อยปล่อยมือปล่อยมือขึ้นไปครับ ปล่อยขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะถึงที่ผูกครับ นี่ครับว่าว สายแรงครับผมสายแรง หลุนด้วยกันครับผมว่าสนูจะรอดหรือเปล่าครับพี่น้อง เริ่มทำงานแล้วครับผมสนู นี่ครับลมก็เบาแล้วมาเป็นลูกๆเหมือนกันตอนหัวค่ำ แต่ว่ากำลังเติมมาเรื่อยๆอยู่ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องปล่อยไปถึงที่ผูกว่าวเรียบร้อยแล้ว ว่าวก็เริ่มขยับขึ้นสูงเพราะว่าเชือกยาว คุณครับผม ลมตอนนี้ยังไปทางทิศใต้อยู่ครับพี่น้องลมยังไปทางทิศใต้อยู่ เดี๋ยวผมผูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ผูกไปเรียบร้อยแล้ว ที่เดิมแหละครับ สูงครับผมรักชาติอยู่สูงมาก โอ้สายหนักจังเลย เบาหัวครับพี่น้องสงสัยจะเบาหัว อ่ะพี่น้อง ลุ้นด้วยกันในร่อนขาวเบอร์สิบห้า พากาวยาง จะสู้ลมนรกไหวไหมคืนนี้ รู้เรื่องครับรู้เรื่องพรุ่งนี้เช้ารู้เรื่อง รู้เรื่องคืนนี้แหละครับผมรู้เรื่องคืนนี้แหละ โอเคครับผม มาพี่น้องสองทุ่มกว่าๆครับผม ดูอาการว่าวหน่อย ต้องบอกว่าลมเนี่ยมุ่นอุ้ยปุ้ยครับ ไปซ้ายไปขวาไปบนไปล่างมั่วซั่วไปหมดทิศทางลมตอนนี้ เพราะว่าแถวนี้มันอยู่แนวพิกัดขอบลมครับผม เดี๋ยวก็ไปทางทิศใต้เดี๋ยวก็ไปทางทิศตะวันตกครับว่าว นี่ครับต้นขี้เหล็กสั่นสะเทือนเลยว่าว ไปหลายทิศมาก เดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบาครับลมทางด้านนี้ นี่ครับเชือกเดี๋ยวเบาเดี๋ยวหนักเดี๋ยวเดี๋ยวเบาเดี๋ยวตึงครับเชือก สนูก็จะดังประมาณนี้ครับผมสนูก็ เดี๋ยวเบาเดี๋ยวดังครับผมเพราะว่าลมมันไม่เสมอ ลมต้องบอกว่ามั่วมากครับลมวันนี้ แต่ก็ยังดีครับผมแต่ก็ยังดีเพราะว่า ทางด้านร้อยเอ็ดลงไปอีสานล่างเนี่ยลมโหด แถวนี้ลมมันจะมั่วๆอย่างเงี้ยครับ วันนี้ ดอกหนักๆนี่ต้องระวังครับ ว่าวใครไม่แก่งเนี่ยอาจจะมีปีกหักได้ครับวันนี้ เขียผมเข้าบ้านครับจวนแน่นอนครับจวนแน่นอน มาพี่น้องสบายดียามเช้าผม <coughs> เช้าวันหวยออกครับพี่น้องเช้าวันหวยออก นี่ครับ น้องรักชาติครับยังอยู่ด้านบนครับพี่น้อง โอ้ไอ้รักชาตินี่เวลาลมเจอลมเสมอนี่นิ่งครับผมนิ่งเลย ตอนหัวค่ำนี่สายดุกดิกดุกดิกจริงกับงูเหลือมครับผม พอมันเจอลมนิ่งๆลมเสมอเสมอเนี่ยมันก็นิ่งครับผม สำหรับว่าวปีกแข็งสายแข็งนะ สนูก็ มันเงียบหายไปตั้งแต่สี่ทุ่มครับเมื่อคืนเงียบหายไปมองขึ้นไปก็ไม่เห็นห้อยตรงเตงครับผม อาจจะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างทางด้านบนสำหรับสนู หรือว่าเขามันจะขาดแต่ว่าใบมันก็เลยหย่อนยาน ไปติดกับไม้ครับ เลยทำให้ใบไม่หมุน ก็เป็นได้ แต่มองขึ้นไปมันไม่เห็นห้อยครับผมถ้าห้อยนี่ว่ามันเอียงแล้วป่านนี้ <coughs> นี่ว่ามันไม่เอียงครับผม ตอนนี้ก็ส่ายอยู่ครับเพราะว่าลมเริ่มเบาแล้วครับ เจอลมโหดนรกแตกเมื่อคืนนึกว่าจะไม่รอด นึกว่าว่าวจะปีกหักหรือไม่ก็ขาด ที่ไหนได้ก็รอดครับผม สายแข็ง เขียพี่น้อง เดี๋ยวเอาลงครับผมเอาลงแล้วก็ปล่อยบินมาราธอนวันนี้ครับวันที่สิบหกนี่แหละวันหวยออก เอาสนูอีกใบมาด้วยใส่สนูใหม่ สักบ่ายสาม ค่อยเอาลงครับพี่น้อง เขียพี่น้องขออนุญาตเอาว่าวลงแป๊บหนึ่งจ้วแน่นอนครับจ้วแน่นอน มาพี่น้องเอาลงมาแล้วครับผม เอาลงมาแล้ว สนูปกติทุกอย่างครับสนู ใบมันหลบยังไงไม่รู้หลบแบบไม่หมุนอีกเลยครับผมหลบแบบไม่หมุนอีกเลยเจอลมหนักตี อยู่ดีๆก็ไม่ดังครับ ประมาณหลังสี่ทุ่มเมื่อคืน ใบหลบ หลบแบบไม่หมุนกลับอีกเลยนี่เขาก็ยังอยู่ปกติทุกอย่างครับผม กลับมาดังให้หน่อยก็ไม่ได้ครับดึกๆเสือกไม่กลับมาดัง ผมจะเอาลงมาเนี่ยเอาลงมาจะถึงพื้นแล้วค่อยดังครับผมก็เลยโอ้ตัดสินใจเอาลงเลย ว่าจะปล่อยขึ้นไปอีกรอบก็ กระไรอยู่เพราะว่าไรเอาลงมาเกือบจะถึงดินแล้วครับสนูค่อยมาดัง โอ้ มาปล่อยมาราธอนเลยวันนี้ ปล่อยมาราธอนขอเปลี่ยนสนูก่อนลองสนูใบใหม่ดีกว่า เอาใบนี้ออก เกียร์พี่น้องขออนุญาตเปลี่ยนสนูแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนสนูแล้วก็ ปล่อยมาราธอนวันนี้เลยวันที่สิบหกวันหวยออกเนี่ยโอเคครับผมจวดแน่นอนครับจวดแน่นอน มาครับพี่น้อง <coughs> ใส่สนูใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ใส่สนูใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ บินภาคกลางวันก็ไม่ต้องถักเขากันขาดอะไรมากมายแล้วครับผม สนูใบใหม่ไหมข้างละหกเส้นครับ ไนล่อนขาวเบอร์สิบห้าคลายเกลียว ดินน้ำมันก็ไม่ต้องถูครับผม เพราะว่าบินแค่ภาคกลางวัน เจอแผลครับผมนี่เจอแผล นี่ครับเจอแผล เดี๋ยวกาวยางแปะ ครับผมเอากาวยางแปะ รั่วได้ไงก็ไม่รู้ แผลแตกครับแผลแตก อ่าครับวิ่งเหยาะๆครับผม วิ่งออกกำลังกายกันหน่อยเหยาะๆ ลมก็ แรงอยู่ครับตอนเช้า อ่ะ ขออนุญาตตั้งกล้องตรงนี้ครับพี่น้องตั้งกล้องตรงนี้เลย บินมาราธอนวันที่สิบหกวันหวยออก ช่วยแน่นอนครับช่วยแน่นอน ไปแล้วครับพี่น้องโอ้ นิ่งเลยครับตรงที่รี่อยู่ด้านบน เดี๋ยวผม ไปปล่อยเชือกก่อนครับไปปล่อยเชือกก่อน <coughs> ขึ้นไปแล้วสนูก็ ดังสนั่นหวั่นไหว ใบใหม่ คือใบเมื่อคืนเนี่ยมันเล็กกว่าอยู่นิดเดียว เล็กกว่าอยู่นิดเดียว ใบนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่าไม่ถึงสิบห้ามิล ไม่ถึงสิบห้ามิลครับ เสียงมันก็เลยดัง ก้องกังวาน